ความพยายามจะรักษาไว้ในราชวงศ์นโรดม คืออีกปัจจัยที่นำไปสู่รัฐล้มเหลวในทางตรงและอ้อม โดยเฉพาะในท้ายระบอบสีหนุราช คือราว1ปี68ที่พระบาทนโรดมสุรามฤตที่ได้ครองราชบัลลังก์แทนพระโอรสผู้สละฐานันดรลงไปเล่นการเมืองเป็นประมุขแห่งรัฐเมื่อเสด็จสวรรคตเสียแล้วสีหนุซึ่งไม่ไว้ใจแม้แต่พระประยูรญาติที่แคนดิเดตส่วนใหญ่ขณะนั้นเป็นราชวงศ์ศรีสวัสดิ์และใกล้ชิดกับพระมารดาของพระองค์คือพระนางศรีสวัสดิ์กุสุมานารีรัตนาเพื่อไม่ให้ราชวงศ์นโรดมต้องตกไปสู่ราชกุลศรีสวัสดิ์แทนที่พระองค์จะกลับมาเถลิงราชสมบัติแต่กลับกดดันให้รัฐสภาแก้ไขกฎมนเทียนบานเพื่อเปิดทางให้สตรีมีสิทธิ์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นั่นก็คือพระมารดาเธอพระนางเจ้าศรีสวัสดิ์กุสุมานารีรัตนาดูเหมือนเรื่องนี้ในรัฐสภาจะมีการถกเถียงกันอย่างหนักโดยเฉพาะพระญาติฝ่ายศรีสวัสดิ์ที่เป็นนักการเมืองขณะนั้นคือศรีสวัสดิ์สิริมาตาแต่ในที่สุดพระนางกุสุมาก็ได้เป็นพระมหากษัตริย์